สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะทุกคนหลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตนะคะ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันจ้าทุกคนมาค่ะมาค่ะวันนี้เอ็มจะมาทำ เขาเรียกอะไรนะ <coughs> ฟักทองเชื่อม ฟักทองเชื่อมโอ้ยคอแห้งแล้วพูด ติดพันกันเนาะเพื่อนๆ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนเราก็เอาน้ำตาลแดงเนาะเอ็มใช้น้ำตาลแดง1กิโลนะคะทุกคน แล้วก็น้ำตาลทราย2ขีด เท่ากับ1กิโล2ขีดนะคะเพื่อนๆเท่ากับ1กิโล2ขีดเนาะ เท่ากับ1กิโล2ขีดนะคะ แล้วก็เราก็เคี่ยวให้น้ำตาลอะ มันออกมาเป็นน้ำนะคะทุกคนให้ออกมาเป็นน้ำนะแล้วก็ฟักทองเนี่ยเอ็มซื้อมา1ลูก4กิโลครึ่ง4กิโลครึ่งตกโล ลูกเนื้อ90 บาทนะคะทุกคนโลละ25เนาะอันนี้นี่ค่ะนี่เห็นไหมคะเนี่ยเราเคี่ยวแบบว่าจนมันเป็นน้ำออกมานะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำให้ท่วมฟักทองเนาะ แต่ตอนนี้เราเคี่ยวไปก่อนนะคะเพื่อนๆนี่มาดูกันนะคะ การทำขนมอ่ะมันไม่ได้ว่า มันอยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนๆอยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะ ว่าเราชอบทำสูตรแบบไหนอะไรอันนี้เอ็มทำเรียบร้อยแล้วก็เราแช่น้ำปูนนะคะทุกคน เอ็มล้างแล้วก็แช่น้ำปูนประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะคะทุกคนกว่าจะได้เชื่อมเนาะ แล้วก็แช่ไว้เลยค่ะ มันจะได้แข็งตัวนิดๆนะคะทุกคน แล้วก็จะไม่เละเนาะก็เป็นสูตรใครสูตรมันอีกแหละเพื่อนๆเนาะจริงป่ะและทีเนี้ยเราก็มาเชื่อมนะคะทุกคนเราก็มาเชื่อมค่ะทุกคนตอนนี้เราใส่ในน้ำเชื่อมแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำให้ท่วมฟักทองเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ให้ท่วมฟักทองค่ะเชื่อมแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเปิดไฟอ่อนๆเนาะ เราไม่ต้องรีบไปไหนค่ะทุกคน เราไม่ต้องรีบไปไหนเคี่ยวจนแบบว่าให้น้ำอ่ะมันแห้งลงไปเลยค่ะให้เหลือเป็นน้ำเชื่อมไม่ต้องเยอะ ให้มันรัดตัวฟักทองนะคะทุกคนให้ฟักทองออกสีเงาๆและจะสวยแล้วก็กินอร่อยนะคะทุกคน สำหรับน้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ1กิโล2ขีดไม่ได้หวานเกินค่ะ ไม่ได้หวานเกินนะคะเพื่อนๆนี่เราก็เริ่มไปเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคนน้ำก็จะแห้งไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ เอ็มใช้เวลาในการทำฟักทองเชื่อมก็3ชั่วโมง เอ็มก็ไม่รู้ว่าที่ทุกคนเขาทำฟักทองเชื่อมกี่ชั่วโมงเอ็มก็ไม่รู้หรอกเนาะ แต่เอ็มอะทำประมาณ3ชั่วโมงเพราะว่าเอ็มเปิดไฟอ่อนๆนะทุกคนเนาะเอ็มเปิดไฟอ่อนๆเราก็เคี่ยวของเราไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนไปไหนค่ะทุกคน แล้วฟักทองจะออกมาไม่เละ ไม่เละค่ะทุกคนเราไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ มันก็จะรัดตัวฟักทองไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ที่สำคัญเนี่ยสำคัญที่สุดเอ็มว่าคือการล้างน้ำปูนนะทุกคนนะแช่ไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงดีที่สุดเลย เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวลูกค้าเพื่อนๆก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ ถึงความแตกต่างของเอ็มว่ามันแตกต่างกันแบบไหนเนาะ เราก็เคี่ยวกันไปเรื่อยๆก็การทำขนมก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันแล้วก็อยู่ที่ว่า เราชอบรสชาติแบบไหนนะคะทุกคน เราชอบหวานมากเราก็ใส่มากเราชอบหวานน้อยเราก็ใส่น้อยแต่รสชาติอันนี้ไม่ถือกับหวานเยอะค่ะทุกคนนะ เอ็มทำเยอะนะคะทุกคนเพราะหม้อเบลเลอร์เลยแล้วก็แจกเพื่อนๆค่ะแจกเพื่อนๆเนาะ แจกพี่ๆเพื่อนๆข้างบ้านด้วยอะไรแบบนี้คนหนึ่ง4ชิ้น5ชิ้นก็ว่ากันไปครอบครัวใหญ่ก็ไป5ชิ้นเนาะ ชิ้นหนึ่งก็ไม่ใช่เล็กนะคะเพื่อนๆชิ้นใหญ่นะเป็นไงคะน่าทานไหมคะทุกคน สีสวยไหม สวยใช่ไหมคะทุกคนนี่ไม่อยากยำโม้ไอ้ยะ <laughs> หัวเราะให้กับผลงานของตัวเองนะคะ เอ็มเป็นคนที่ถ้ามีเวลานะคะเพื่อนๆเอ็มชอบทำขนม เพราะบ้านเอ็มอะ เป็นแม่ค้าขนมนะคะทุกคนแม่เอ็มทำขนมอร่อยโมอีก แม่จะต้องยอมแม่ตัวเองกันทั้งนั้นเลยทุกคนว่า <laughs> ทำขนมอร่อยเนาะส่วนพี่สาวเอ็มเขานี่มือเขานี่นิ่งมากค่ะทุกคนนิ่งมากๆเดี๋ยวถ้ามีเวลานะทุกคนนะเอ็มจะพยายามทำขนมแบบให้ทุกคนได้เห็นนะขนมฝักบัวบ้างอะไรบ้างแบบนี้ทุกคนเนาะ เราก็ว่ากันไป ขนมจอกหรือขนมน้ำกี้บ้านเอ็มเขาเรียกนะคะที่ว่าสีน้ำตาลคลุกมะพร้าวอ่ะทุกคนเนาะ เป็นไงคะนี่เริ่มแห้งไปเรื่อยๆแล้วนะคะเพื่อนๆน้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะ เป็นไงคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วสีเราก็จะสวยนะคะเพื่อนๆเราใช้น้ำตาลแบบอยู่ที่เราเหมือนกันนะคะทุกคนการใช้น้ำตาลนะ บางคนเขาก็ใช้น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวผสมกับน้ำตาลทรายแดงนะคะแต่ส่วนเอ็มนี่ใช้น้ำตาลแว่นเลยใช้น้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลแว่นเลยค่ะทุกคนแล้วก็ ผสมน้ำมะพร้าวผสมน้ำตาลทรายนิดนึง2ขีดเนาะไม่ถึง2ขีดดีแล้วค่ะทุกคนเนาะ เนี่ยน้ำเราก็เริ่มแห้งไปเรื่อยๆแล้วจ้าเพื่อนๆเป็นไงคะสีสันน่าทานไหมคะ นี่ <laughs> เป็นไงคะคลิปนี้ก็ยาวนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆยาวนิดหนึ่งเนาะ เป็นไงคะ นี่ขนาดไฟอ่อนๆนะทุกคนดูสิแล้วยังเดือดแบบนี้ เห็นไหมคะทุกคนเงาแววอ่ะเริ่มน่าทานแล้วใช่ไหมคะนี่ทำเองยอเองนักเลงพอ <laughs> <laughs> ทำแล้วก็ไม่ได้ว่าตัวเองจะทานเยอะนะคะทุกคน เอ็มก็ทานแค่ชิ้น2ชิ้นแค่นั้นแหละที่เหลือแจกหมด แจกหมดค่ะกวนสังขยาก็เหมือนกันเอาไว้กระปุกเดียวที่เหลือแจกหมดทุกคน <laughs> ช่องเอ็มก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะทุกคนมาเอ็มไม่ได้แบบว่าทำคลิปเหมือนเดิมกันทุกวันอะไรแบบนี้นะทุกคนเนาะเพราะช่องเอ็มบอกแล้วว่าเอ็มสีนวลแมวจรหลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตนะเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน อยู่ครบในช่องของเอ็มนี่แหละค่ะ เนาะ มีหมดจะดูอะไรในช่องเอ็มดูได้หมด <laughs> ไม่มีอะไรตายตัวนะคะทุกคนนี้น้ำก็เริ่มแห้งไปเรื่อยๆเนาะ น้ำเราก็เริ่มแห้งไปเรื่อยๆแล้ว นั่นก็จะเริ่มรัดตัวมาค่ะทุกคน อันนี้คือเอ็มไม่ได้แบบว่าใช้ไม้ใช้อะไรแบบ เขาเรียกอะไรนะกูเลกูเลอะไรเลยไม่เลยนะคะทุกคนไม่ได้แตะต้องอะไรเขาเลยค่ะ เป็นไงคะสีสันเนาะสดใสสีสันสวยงามเหลือง แล้วมันจะเงาเนาะเพื่อนๆเนาะมันจะเงานะสีของน้ำตาลมันจะรัดตัวทำให้ฟักทองเราแบบสีสวยมากเป็นสีน้ำตาล จากสีเหลืองเป็นสีน้ำตาลอ่ะทุกคนมันสวยนะอะไรแบบนี้เนาะ การทำขนมก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันเนาะทุกคนเนาะ เอ็มก็ไม่ได้ยอว่าตัวเองเก่งอะไรเนาะทุกคนเนาะแต่ทำได้ เหมือนทุกคนถามเอ็มว่า กับข้าวร้านไหนอร่อยเอ็มจะบอกทุกคนว่าอร่อยทุกร้านแต่อยู่ที่ว่า เราอะชอบรสชาติแบบไหนมากกว่าค่ะทุกคน เราชอบรสชาติแบบไหนเราเลยต้องบอกว่าร้านนั้นอร่อย แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะเพื่อนๆอาหารต้องร้อนนิดหนึ่งนะคะทุกคนไปทานข้างนอกนะ ขอให้ร้อนนิดหนึ่งเถอะ นี่เป็นไงทุกคนเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่เป็นไงคะ วันนี้ฝีมือไหมไอ้ยะยอตัวเองอีกแล้วอะโตยอะโตย <laughs> ทุกอย่างแหละค่ะทุกคนถ้าทำแล้วเรามีความสุขทำไปเลยเนาะ ตอนนี้คิดบวกอย่างเดียวค่ะทุกคนคิดบวกอย่างเดียวเราไม่ต้องเอาเรื่องที่แบบว่า เครียดๆมาเก็บไว้อย่าเลยค่ะทุกคนไม่แล้วต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่แบบว่านั่นเยอะนะทุกคนเนาะ เรามองข้ามอะไรที่เราคิดว่า มันไม่ดีช่างมันเถอะปล่อยมันไปเรามองข้ามไปเลยแล้วเราจะสบายใจนะคะเพื่อนๆเราจะสบายใจอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตอนนี้ เอ็มก็จะทำไอ้นี่ค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะนี่คือเป็นน้ำกะทิสดนะคะทุกคนอันนี้เอ็มไม่ได้เคี่ยวน้ำกะทิเนาะ อันนี้น้ำกะทิสดราดลงไปเลยกับเกลือนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะทุกคนค่ะ แต่ที่เหลือเนี่ยเอ็มจะแจกเพื่อนๆก็คือต้องทำน้ำกะทิที่เราเคี่ยวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเร็วนะคะเพื่อนๆเป็นไงคะสีสันน่าทานไหมคะ นี่ เป็นไง อร่อย อร่อยนี่ ร่อยจังหู้ร่อยจังหู้ นี่ราดลงไปเอ็มชอบทานน้ำกะทิเยอะๆนะทุกคนเยิ้มๆ เป็นไงคะ น่าทานใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ สีสันเนาะทุกคนเนาะว่ากันไปว่ากันไป นี่โอเคอันนี้คือเริ่มตักแจกเขาแล้วนะคะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวว่ามารอดูว่าคลิปต่อไปเอ็มจะ เอาอะไรมาอวดเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ นี่เป็นไงคะเตรียมตัวแจกเพื่อนๆละ นี่เห็นไหมไม่เละด้วยนะคะเพื่อนๆไม่เละด้วยเนาะ นะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าคลิปต่อไปเอ็มจะลงอะไรให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนโบกมือลาเลยค่ะบายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า